อันนี้แม่พันธุ์ อันนี้แม่พันธุ์ เอาผู้ปล่อยข้าวเนาะ ข้าวพันธุ์ก็มาจากนาเพิ่นเบิดเนาะ
เกี่ยวนายายเป๋แล้วแล้ว บาดนี้มานาพ่อใหญ่ลุน มานาพ่อต้อม
เอ้ย
เตี้ยพ่อใหญ่ลุนงามเป็นตาหน่ายพุ้น
เว้ย เดี๋ยว สังเกตที่มือของผู้ซี้
ข่าวผู้ใดแน่นี่คนละผู้แน่
สวัสดีครับ มื้อนี้มาเกี่ยวข้าวอีกสองท่ง เป็นนาของลุงลุน ลุงลุนขอสัมภาษณ์แหน่บัดนี้ <laughs> อ้าว ตามมาเบิ่งแหน่ล่ะ ยายแดงเหรอ
ให้เวลาพ่อใหญ่ลุนตั้งใจก่อน
อันนี้แม่พันธุ์ อันนี้แม่พันธุ์ เอาผู้ปล่อยข้าวเนาะ ข้าวพันธุ์ก็มาจากนาเพิ่นเบิดเนาะ
เกี่ยวนายายเป๋แล้วแล้ว บาดนี้มานาพ่อใหญ่ลุน มานาพ่อต้อม
เอ้ย
เตี้ยพ่อใหญ่ลุนงามเป็นตาหน่ายพุ้น
เว้ย เดี๋ยว สังเกตที่มือของผู้ซี้
ข่าวผู้ใดแน่นี่คนละผู้แน่
อันนี้นายายเป๋แล้วล่ะเด้อครับนี่ นาพ่ออ้าแล้วแล้วนี่ ก็ขนของกันมา มาต่อนาลุงลุนกับนาป๋าเหลิมครับ ของนาลุงลุนนี่มีข้าวดอกับข้าวอีเตี้ยครับ นี่ครับ กำลังเกี่ยวข้าวดออยู่ นี่ครับ จักไร่นี่ลุงลุน ข้าวดอ
3 ไร่
ข้าวดอ 3 ไร่
ครับ
โอ้
ข้าวเตี้ยไร่หนึ่ง
กข เอ้ย กข 15
แม่นครับ
15 เนาะ โอ้ แล้วก็มีข้าวเตี้ยอีกจักไร่นี่
เตี้ยว่าไร่หนึ่ง
ข้าวเตี้ยอีกไร่หนึ่ง เจ้าของนาเพิ่นบ่เปิดเผยตัวตนครับ <laughs> นี่ครับ ข้าวอีเตี้ยเพิ่นยังงามครับ งาม งามคักอีหลีครับนี่ นี่ครับ ฮวงอย่างเดียวเลยครับนี่ครับ สำหรับข้าวอีเตี้ยเพิ่น อันนี้ก็น่าน 49 เอ้ย น่าน 59 คือกันครับ สำหรับแปลงนี้น่าน 59
3 3
3 ไร่บ่
ปักครึ่งก็ได้ ปักต่ำมากก็ได้ 3 ไร่ข้าวเดียวก็แล้ว
พูดบอกชุด ได้ เกี่ยวน้องชายตัวนั้น บ่สิบอกว่าน้อยๆ ไป
นี่ครับ สำหรับรถที่เกี่ยวนาลุงลุนครับ เพิ่นมอบไว้ดีๆ ครับนี่ ณ ตอนนี้เสียงอึกทึกครึกโครมมากครับ เพราะว่าอยู่แปลงนี้ก็ของลุงลุน หันไปอีกฝั่งหนึ่งทางนั้นก็ของพ่อต้อมครับ อันนี้ทีมงานมาซอยเบิ่งนำกันเบิดครับ ซอยกัน นี่ครับ ป๋าเหลิมเจ้าของพันธุ์ข้าวที่แบ่งให้พี่น้องในคุ้มโรงเรียนก็มาเบิ่งของเพิ่นนำครับมื้อนี้ นี่ครับ บรรยากาศมื้อนี้
พันธุ์หนึ่ง
ฮะ มีพันธุ์ไหนอีกลุง
พันธุ์นั้น 43
43 ข้าวเหนียวบ่ โอ้ เพิ่นสิพาไปเบิ่งอีกพันธุ์หนึ่งครับ มื้อนี้นาลุงลุนนะครับ สำหรับผู้ใดสนใจกระเป๋าก็ติดต่อเพิ่นได้ครับ เพิ่นหยิบกระเป๋าครับ โรงงานผลิตกระเป๋าของตำบลวังสามัคคีครับ กระเป๋าทุกแบบทุกสไตล์เพิ่นมีเบิดครับ มื้อนี้เพิ่นมาเกี่ยวข้าว เพิ่นก็เลยสิพาไปเบิ่งข้าว เพิ่นมีหลายพันธุ์คือกันครับ นี่ครับ อันนี้พันธุ์ใดก่อลุงลุน ฮะ อันนี้ กข 43 ครับ คาดว่าสิเกี่ยวประมาณ 20 กว่า
ประมาณครับ
ประมาณนี้แหละเนาะลุงลุน
ครับ ครับ
ประมาณวันที่ 20 กว่านี่ก็สิเริ่มเกี่ยวครับ กข 43 ครับ สำหรับแปลงนี้ กข 43 ฮวงแน่นๆ ครับ โอ้ ฮอดไสลุง พุ้นบ่ กกไม้กกพุ้นบ่
แม่น กกมันตายอยู่แล้ว
โอ้ จักไร่แปลงนี้
ไร่ประมาณ 4 ไร่
นี่อีก 4 ไร่
ประมาณ 3 ไร่
โอ้ โอ้ ครับ ตอนซ้อนข้าวเพิ่นแน่นดีครับ เพิ่นปรุงดีครับ
ทั้งน้ำตาล
อันไหนก็ครับ
ข้าวบ่มีน้ำตาล
โอ้
เบาหวาน
กข 43 ข้าวไร้น้ำตาล เหมาะสำหรับคนเป็นเบาหวาน นี่ครับผม มันมีหลายรูปแบบครับ สำหรับเจ้าของเพิ่นนี่ครับ <laughs> นี่ ให้เบิ่งหน้าเพิ่นชัดๆ ครับ นี่แหละครับ เจ้าของแปลงนาแปลงนี้ มีข้าว กข 43 แล้วก็น่าน 59 แล้วก็ กข 15 ครับ มื้อนี้เกี่ยว กข 15 ฮวงแน่นทุกแปลงเลยครับ จากที่เบิ่ง บ่มีตายขาวแม่นบ่ลุง บ่หลายแม่นบ่ มีนิดหน่อย ถือว่าเพิ่น ถือว่าก็ยังคุมได้ ปริมาณเสียหายนิดหน่อยจากการตายขาว แต่ก็เป็นธรรมชาติมันครับ เพราะว่าฝนมันมาตอนท้ายๆ นี่ครับ โอ้ เพิ่นมอบไปอย่างดีเลยครับ นี่ครับ โอ้ย นี่ครับผม เดี๋ยวมื้อนี้ก็ติดตามกันจนฮอดค่ำแล้วครับ เกี่ยวแล้วมื้อนี้ก็นอนนา
ครับผม
โอ้ ชมมัน เอ้ย นอนรับลมบรรยากาศเย็นๆ ครับ สำหรับมื้อนี้
โต้ลมหนาว
โต้ลมหนาว อุณหภูมิประมาณยามกลางคืนก็สิประมาณ 22 23 ครับ มื้อแลง อากาศดีมากๆ ครับ สำหรับช่วงข้าวใหม่ปลามัน <laughs> เอา เดี๋ยวเอาไว้เท่านี้ก่อนครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับผม ครับ สวัสดีครับ